สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอย ทางช่องจูจุ๊บหกสามเก้าห้าแนวทางเลขเด็ดกันอีกเช่นเคยนะคะ เรามาดูผลฮานอยของเมื่อวานนี้กันนะคะ ฮานอยของวันที่สิบกุมภาพันธ์ว่าออกอะไรกันบ้างนะคะ เมื่อวานแอดได้วางแนวทางให้เน้นวิ่งรูดเด่นสองรองสี่นะคะ เรามาดูกันว่าทั้งสามฮานอยนี้มีตัววิ่งสองกับสี่เข้าไหม ฮานอยพิเศษสามตัวบนออกสองศูนย์หกล่างออกสี่ศูนย์นะคะ สามตัวบนมีสองกับสี่มาไหม สองมาหลักร้อยนะคะ สองมาหลักร้อยเข้าวิ่ง ตัวเด่น เข้าวิ่งสองนะคะ ถ้าเล่นรูดบนไม่เข้านะคะ เข้าแค่วิ่งอย่างเดียว ทีนี้เราก็มาดูข้างล่างออกสี่ศูนย์อ๋อข้างบน เอ่อออกสองศูนย์หกอ่ะเรามาดูว่ามีเลขเจาะไหม เลขเจาะศูนย์หกไม่มีนะคะ เท่ากับว่าเข้าวิ่งสองตัวเดียวคือสองมาหลักร้อย ตัวเด่น ส่วนล่างออกสี่ศูนย์ มีสี่ มาตัวรองนะคะ ตัววิ่ง สี่มาตัวรอง ทีนี้เรามาดูเลขเจาะว่าเข้าไหม มีสี่ศูนย์กันบ้างไหม อ๋อสี่ศูนย์ไม่มีเนาะ อ่ะสี่ศูนย์ไม่มีแต่เข้าเข้าตัววิ่งสี่และ ถ้าใครเล่นรูดนะคะ ใครเล่นรูด เข้าวิ่งกับรูดเลย ก็คือใครเล่นรูดเนี่ย ก็ถูกนะคะ แต่เลขเจาะไม่เข้าเด้อ อ่ะ เลขเจาะไม่เข้านะแต่เข้าวิ่งรูด ตัวบน ออกเข้าวิ่ง เอ่อฮานอยพิเศษเนี่ยเข้าวิ่งบนสองล่าง วิ่งสี่รูดสี่ใครสายวิ่งรูดชอบเล่นวิ่งรูดอยู่แล้ว เอ่อ มีท่านผู้ชม บางท่านชอบเล่นวิ่งรูดนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ เอ่อถ้าเล่นวิ่งรูดเนี่ยก็ถูกนะคะ แต่ถ้าใครเล่นเจาะเนี่ยก็ไม่เข้านะ ทีนี้มาดูฮานอยปกติ บนสามตัวบนออกหกสองเก้า มีไหมมีไหมมีสองมาสองอยู่หลักสิบ ก็เข้าวิ่งสองนะคะก็เข้าตัววิ่งสอง เข้าวิ่งสองและทีนี้มาดู มีเลขเจาะสองเก้าไหม เท่าที่ดูก็ไม่มี อ่าไม่มีก็คือหลุดเลขเจาะไม่เข้านะคะแต่เข้าวิ่งและรูดแทน ฮานอยปกติสามตัวบน สองเก้านี้เข้าวิ่งรูดนะคะ และล่างออกหกหนึ่งอันนี้ไม่เข้า ก็คือฮานอยนี้ก็หลุดคือเลขเจาะไม่เข้า มาฮานอย วี ไอ พี นะคะบนออกหกเจ็ดศูนย์ มีสองกับสี่ไหมไม่มีสามตัวบนไม่เข้า ล่างออกศูนย์สอง อ่ามีสองมา ก็เข้าวิ่งสอง เข้าวิ่งสองนะคะทีนี้ศูนย์สองมีไหมเลขเจาะ สองศูนย์ก็ไม่มีศูนย์สองก็ไม่มีโอเค เท่ากับว่าเลขเจาะก็หลุด เข้าแค่วิ่งรูดเช่นกัน โอ้แปลกมากเลย ทั้งสามฮานอยนี้ถือว่าเข้าแต่เข้าแค่วิ่งรูดนะคะ เลขเจาะไม่เข้านะต้องขออภัยด้วยนะคะอย่างที่แอดเคยบอกเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ หลายๆท่านบอกแอดว่า วิ่งตัววิ่งแอดนี้เข้าดี เข้าดีเกือบทุกวัน คือหลุดน้อยมากแต่ค่อนข้างจะเข้าดี ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ชอบเล่นวิ่งชอบเล่นรูดกันด้วยนะคะ อ่า ทั้งสามฮานอยนี้เจาะไม่เข้านะเข้าวิ่งรูดแทนทีนี้เรามาดูเลขในตารางกันบ้างนะคะ เลขในตารางนี้ วินสามตัวเข้าไหม สองศูนย์หก ไม่เข้าหกสองเก้าไม่มีหกเจ็ดศูนย์ไม่มี คือมันมันอาจจะมีแค่สองตัวนะตัวที่สามไม่มีอย่างเงี้ย ก็เลขวินสามตัวไม่เข้านะคะทีนี้เรามาดูวินสองตัวนะคะ เอ่อศูนย์หกสี่ศูนย์มีไหมไม่มีสองเก้าหกหนึ่ง สองเก้าไม่มีอ่ะมีหกกับหนึ่งนะคะ ตัววินมีหกกับหนึ่ง ตัววินมีหกหนึ่ง หกหนึ่งมาฮานอยปกติล่างถ้าใครเล่นวินสองเออ ถ้าใครเล่นชุดวินสองตัวนะคะ ส่วน วี ไอ พี เจ็ดศูนย์ศูนย์สอง อ่าไม่มี เท่ากับว่าเลขในตารางนี้ชุดวินสามตัวหลุดนะคะไม่มีไม่เข้าเข้าวินสองตัวเข้าแค่หกหนึ่ง มาฮานอยปกติล่างค่ะ ก็ ยังไงก็ เลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะยังไงก็ขออภัยด้วยนะ แต่ที่แน่ๆคือชุดนี้ วิ่งรูดเข้าดีมากเลยค่ะ ตัวตัววิ่งเนี่ยจะเข้าดีใครที่ชอบเล่นวิ่งเป็นเดิมพันอยู่แล้ว ชอบวิ่งหรือชอบรูดเนี่ยสายวิ่งสายรูดเนี่ยก็รับทรัพย์รับตังกันนะคะ นี่ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกทั้งสามฮานอยนี้เลยนะคะหรืออาจจะถูกฮานอยใดฮานอยหนึ่งก็ได้นะคะก็ยินดีด้วยนะคะ เรามาดูแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันบ้างนะคะของวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ค่ะว่ามีเลขอะไรกันบ้างนะคะ มาค่ะ ฮานอยของวันที่สิบเอ็ดของวันนี้นะคะ แอดวางเลขเน้นวิ่งรูดเด่นศูนย์รองหนึ่งนะคะ ตัวเด่นมีด้วยกันทั้งหมดสี่ชุด ได้แก่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า และ ศูนย์ หก ค่ะ ตัวรอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า และ หนึ่ง แปด ค่ะ ส่วนตัวกันนะคะ สี่ เอ่อ ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก และ หนึ่ง เก้า ค่ะ ทีนี้เรามาดูเลขในตารางกันบ้างนะคะ เลขที่เราจะสามารถจับเล่นวินสามตัวกับสองตัวนะคะ มีเลขห้า เลขศูนย์ เลขหก เลขสอง เลขหนึ่ง เลขสี่ และเลขแปดค่ะ ทีนี้ท่านผู้ชมก็พิจารณากันนะคะว่าชอบชุดไหน ชอบชุดเน้นวิ่งรูดของแอดและมีเลขเจาะทั้งสิบสองตัวหรือจะชอบชุดในตาราง จับวินเล่นสามตัวได้นะคะกับสองตัว ชอบชุดไหนก็จัดชุดนั้นไปนะคะ หรือหากใครเข้ามาเพื่อดูเพื่อเป็นแนวทาง หรือจะนำเลขของแอดไปเทียบกับ แนวทางท่านอื่นๆก็ได้นะคะหรือเข้ามาดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ ยังไงก็ ขอให้ทุกท่านพิจารณา กันอีกทีหนึ่งนะคะ รับชมด้วย รับชมด้วยอย่างมีสติด้วยนะคะ การเสี่ยงโชคเนี่ยเราควรเล่นอย่างมีสติทุกครั้งนะคะ ก็พอเล่นได้ค่ากับข้าวนิดๆหน่อยๆก็ได้นะคะไม่ต้องเล่นหนักเล่น ซะเยอะเกิน ออกบางทีบางครั้งเนี่ยเลขที่แอดวางไว้มันก็มันก็หลุดก็มีเนาะ แต่ที่แอดเคยบอกคือ วิ่งรูดนี้ค่อนข้างจะเข้าดีแต่ก็ไม่ได้รับประกันว่ามันจะมาทุกรอบไหมนะแต่ที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ เอฟ ซี แล้วก็หลายๆท่านเคยบอกแอดว่าเลขวิ่งแอดค่อนข้างเข้าดีค่ะก็พิจารณาฝากไว้พิจารณาแล้วกันนะคะ เอ่อ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะควรเล่นอย่างมีสติด้วยนะคะยังไงก็ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆกันนะคะเย็นนี้ขอให้ เลขแนวทางของแอดเข้าดีอีกนะคะ เอ่อ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะส่วนใครยังไม่กดติดตามรบกวนกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งอันบนสุดนะคะเวลา แอดลงคลิปใหม่ๆมาก็จะมีระบบก็จะแจ้งเตือนให้เราได้ยินเราก็จะเห็นว่ามีคลิปของแอดเข้ามาเพิ่มนะคะจะได้เข้ามาดูได้ไวขึ้น จะได้มองเห็นกันมากขึ้นกว่าเก่านะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทั้งติทั้งชมแอดก็รับไว้พิจารณานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมช่องหวยฮานอย เอ่อทั้งช่อง เลขเด็ดของแอดในช่องนี้ด้วยนะคะ ส่วนใคร ที่รอหวยไทยนะคะรัฐบาลไทยกับออมสินเดี๋ยวแอดทำให้นะคะตอนนี้แอดกำลัง คำนวณแนวทางอยู่นะคะ เดี๋ยวก็ใกล้ๆวันหวยรัฐบาลออกเนี่ยแอดก็จะ นำคลิปมาลงอีกทีหนึ่งนะคะคอยติดตามกันนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกันนะคะ ยังไงก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะ